วันนี้สมรักคำสิงห์ปรากฏตัวเป็นครั้งแรกนะครับหลังถูกกล่าวหาในคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีเขาปรากฏตัววันนี้ในงานบุญที่คำชะโนดครับ
ยืนยันว่าพร้อมจะต่อสู้คดีแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับหมายเรียกจากตำรวจนะคะฝ่ายตำรวจก็ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรกับนายสมรักบอกว่าต้องรอให้สหวิชาชีพสอบปากคำเยาวชนผู้เสียหายก่อนตอนนี้เร่งเดินหน้าตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อพิจารณาพฤติกรรมของผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะ ภาพวงจรปิดบริเวณลานจอดรถจักรยานยนต์ของสถานบันเทิงที่เกิดเหตุค่ะในภาพด้านบนนะคะคุณผู้ชมจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งซึ่งตำรวจระบุว่าเป็นคนติดตามนายสมรักคนนี้ขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบค์เข้ามาตอนนั้นเยาวชนหญิงยืนอยู่กับกลุ่มเพื่อนก่อนที่นายสมรักจะเรียกให้เยาวชนหญิงขึ้นจักรยานยนต์โดยให้เยาวชนหญิงเนี่ยซ้อนตรงกลางแล้วก็นายสมรักนั่งประกบท้ายแล้วก็ซ้อนสามออกไปจากสถานบันเทิงซึ่งเยาวชนหญิงให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าชายผู้ติดตามและนายสมรักอ้างว่าจะพาไปส่งที่โรงแรมที่เยาวชนพักแต่ว่าสุดท้ายกลับพาไปที่โรงแรมของนายสมรักค่ะ
เยาวชนหญิงส่งข้อความทางแชทให้เพื่อนนะครับมารับที่โรงแรมข้อความนี้ทำให้เห็นว่าเยาวชนหญิงส่งตำแหน่งหรือโลเคชั่นให้กับเพื่อนในช่วงตีสี่สี่สิบนาทีแล้วก็ถ่ายรูปนายสมรักส่งให้เพื่อนครับเพื่อนบอกว่าอยู่กับนายสมรักหรือที่เยาวชนหญิงเรียกเขาว่าพ่อใหญ่บาสบอกให้เพื่อนฟ้าวมาฟ้าวเนี่ยก็แปลว่ารีบมานะครับ แล้วก็พิมพ์บอกไปอีกว่าเขาย่าน แปลว่า เขากลัวคือใจจะขาดแล้วครับ
พันตำรวจเอกยศวัฒน์แก้วสืบธัญนิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นเปิดเผยว่าได้สอบพยานผู้เกี่ยวข้องไปแล้วห้าปากค่ะเหลือเพียงนำคำให้การของผู้เสียหายมาประกอบการพิจารณาจึงยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาใดๆกับนายสมรัก
ในเรื่องของการที่จะเข้ามาพบพนักงานสอบสวนได้หรือไม่นั้นจะต้อง ฟังคำให้การของน้องก่อนว่าน้องกล่าวหาว่า นายสอเนี่ยนะครับกระทำความผิดใดนะครับเพราะถ้าหากว่าน้องยังไม่ถูกยังไม่กล่าวหาว่าน้องว่านายสอกระทำความผิดใดเราก็ไม่สามารถที่จะรวบรวมพยานหลักฐานใดๆเพื่อที่จะแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ถูกกล่าวหาได้นะครับ
พนักงานสอบสวนหญิงเข้าสอบปากคำเยาวชนหญิงที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดขอนแก่นครับเพราะว่าตอนนี้มีสภาพจิตใจย่ำแย่และต้องการพบแพทย์จึงเตรียมส่งตัวเยาวชนไปตรวจร่างกายและสภาพจิตใจจากนั้นจะพิจารณาตามความเห็นของแพทย์นะครับว่าพร้อมให้ทีมสหวิชาชีพเข้าสอบสวนหรือไม่
นายสมรักคำสิงห์ค่ะปรากฏตัวครั้งแรกหลังถูกกล่าวหานะคะโดยเดินทางไปร่วมพิธีมอบอุโบสถที่วัดสิริสุทโธหรือวัดคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีระบุว่ามาแล้วสบายใจเพราะว่าได้มาทำบุญผู้สื่อข่าวสังเกตนายสมรักวันนี้มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส ทักทายและถ่ายรูปอย่างเป็นกันเอง ในงานนี้มีผู้มีชื่อเสียงหลายคนมาร่วมงานค่ะ เช่น เป็ดเชิญยิ้ม เด๋อดอกสะเดา และสมจิตจงจอหอ โดยนายสมรักเปิดเผยช่วงหนึ่งบอกว่าขณะนี้ยังไม่ได้รับหมายเรียกจากตำรวจ แต่ถ้าได้รับหมายเรียกก็พร้อมจะเข้าพบตำรวจเพื่อต่อสู้คดีทันที
กังวลไหมครับว่าผู้เสียหายเราจะร้องกันจอมพลัง
ไม่ไม่ไม่กังวลอะไร
ผู้เสียหายไปร้องกับกัน
อ๋อไม่ครับก็ตามตามสบายเพราะเราผมก็พร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม โอเค ครับอ้าวอย่างน้อยตอนนี้ให้กำลังใจตัวเองก่อน
ทำไมไม่ไปร่วม
ตาของเยาวชนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปี ยื่นหนังสือถึงนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรี และนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ มีนายธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกเป็นผู้รับหนังสือนะครับ นายกันจอมพลังบอกว่าครอบครัวของเยาวชนขอให้ช่วย เพราะกังวลว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมครับ เพราะมองว่าคู่กรณีนั้นกว้างขวางรู้จักคนเยอะในจังหวัดขอนแก่น ด้านตาของเยาวชนก็บอกว่าวันเกิดเหตุไม่ทราบว่าหลานไปไหน เพราะหลานบอกแค่ว่าไปโรงเรียน แล้วก็ขอเงินแม่เพื่อนำไปสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ยอมรับว่าหลานกลับบ้านดึกติดต่อไม่ได้ และเพิ่งจะเคยเป็นแบบนี้ครับ
น้องกลับบ้านดึกขนาดนี้ไม่ได้โทรตามเหรอฮะว่าเออทำไมยังไม่กลับสักทีหรือยังไง
โทรตามนี่ครับยายโทรตาม ยายบ่ขาดจักเที่ยโทรตามมีหลานผู้เดียวเนาะ
ยายโทรตามแล้วหลานบอกยายว่าไงอะคะ
โทรไปบ่ติด บ่ติดเลย
ไม่ไม่ติดนี่คือยังไงครับไม่รับสายหรือปิดเครื่องไปเลยฮะ
บ่รับสายบ่นั่นว่า นั่นบ่ได้เลย
เป็น
ไม่รับไม่รับเป็นปกติแบบนี้นะ
เป็น อย่างนี้ เป็นอย่างนี้บ่อยไหมคะ
บ่ครับ บ่ได้เป็นนี่ล่ะ
นักกฎหมายที่ทำงานด้านการคุ้มครองเด็กให้ข้อมูลกับไทย พี บี เอส นะคะบอกว่ากรณีนี้อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายพรากผู้เยาว์และกระทำอนาจารค่ะเพราะว่าเด็กอายุมากกว่า สิบห้า ปีแต่ยังไม่ถึง สิบแปด ปีโดยที่พ่อแม่ไม่ได้เต็มใจให้ไปด้วยเพราะฉะนั้นพ่อแม่มีสิทธิ์ฟ้องร้องประเด็นก็คือตามหลักแล้วต้องพิจารณาที่ consent หรือความยินยอมพร้อมใจแต่กรณีนี้ศาลอาจจะมองว่าเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปียังมีความสามารถในการยินยอมที่ไม่สมบูรณ์ค่ะหรือต่อให้ยอมยอมให้พาขึ้นรถไปเยาวชนอาจจะยอมให้เขาพาไปส่งในที่พักของตัวเองและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปียังไม่อยู่ในสถานะที่ขัดขืนได้เพราะว่ารอบตัวเป็นผู้ใหญ่เป็นเพศชายแต่ว่าเยาวชนหญิงอาจจะถือว่าเป็นผู้ที่มี power น้อยจะให้กระโดดลงมาจากรถเลยอันนี้ก็คงไม่ใช่รวมทั้งอาจจะมีปัจจัยอื่นร่วมด้วยเช่นเมาร่วมด้วยหรือไม่ค่ะ
สังคมตั้งคำถามนะครับเรื่องการตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชนของเยาวชนหญิงคนนี้ก่อนที่จะเข้าไปใช้บริการสถานบันเทิงว่าทำไมพนักงานที่ตรวจบัตรจึงไม่ตรวจสอบพศเกิดแล้วก็ปล่อยให้เยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีเข้าไปใช้บริการ มีคำชี้แจงจากพนักงานร้านคนนี้ครับเขาอ้างว่าเป็นผู้ตรวจบัตรในคืนนั้นเยาวชนหญิงแสดงรูปบัตรผ่านโทรศัพท์มือถือแทนบัตรตัวจริงบอกว่าดูชื่อดูรูปรูปพรรณสันฐานแล้วก็สอบถามข้อมูลตามบัตรนะครับโดยยืนยันว่าตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วครับ
ไม่มีความผิดปกติแล้วครับ ก็คือตามดูรูปพรรณสันฐาน สอบถามข้อมูลต่างๆ ใน โทรศัพท์ตัวนั้นของข้อมูลของน้องก็คือน้องตอบได้ทุกอย่างรูปพรรณสันฐานทุกอย่างเป๊ะสัดส่วนทุกอย่างได้ครับ แล้วก็อนุญาตให้เข้าได้อย่างนี้ครับ
ขอโทษนะคะ บัตรประชาชนที่ว่าเนี่ย คือเขาใช้โทรศัพท์มือถือก๊อปปี้ มาจากบัตรประชาชนตัวจริงหรือว่าใช้แอปไทยเกียร์คะ
เป็นภาพถ่ายครับเป็นภาพถ่าย
ภาพถ่ายก๊อปปี้
ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นและฝ่ายปกครองเรียกประชุมผู้ประกอบการสถานบันเทิงในจังหวัดขอนแก่นกำชับให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบโดยเฉพาะเรื่องการแสดงบัตรประชาชนเพื่อเข้าใช้บริการนะคะและได้ข้อสรุปว่านับจากนี้จะอนุญาตให้ใช้เอกสารทางราชการตัวจริงที่ทางราชการออกให้เท่านั้นห้ามใช้ภาพถ่ายสำเนาผ่านโทรศัพท์มือถือและให้เข้มงวดสถานบันเทิงคล้ายสถานบริการต้องปิดในเวลาเที่ยงคืนหรือ ยี่สิบสี่นาฬิกางดแสดงแล้วก็ให้เช็คบิลให้เสร็จหากลูกค้ายังนั่งอยู่ในร้านก็ให้เคลียร์ให้เสร็จภายในครึ่งชั่วโมงเที่ยงคืนครึ่งทุกอย่างต้องจบรวมทั้งกำชับให้เฝ้าระวังยาเสพติดและป้องกันการทะเลาะวิวาทด้วยค่ะ